ฟารีหนุ่มวัย16ปีมีความฉลาดเรียนดีและมีผลการศึกษาโดดเด่นในห้องเรียนหลังเลิกเรียนฟารีและเพื่อนๆจะมานั่งคุยกันถึงข่าวทางหน้าหนังสือพิมพ์โดยเฉพาะเรื่องโจรใต้ที่กำลังหนีเจ้าหน้าที่รัฐหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อความรุนแรงจัดตั้งแฝงตัวเข้ามาในโรงเรียนเลือกเยาวชนที่มีคุณสมบัติเรียนดีและมีอุดมการเข้าเป็นสมาชิก จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่ฟารีและเพื่อนอีก10คนกลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ถูกเลือกเอาไว้แล้วทั้งหมดพากันซูมเปาะหรือสะบานตนเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าเข้ากลุ่มก่อความรุนแรงฟารีและเพื่อนได้รับการปลูกฝังเรื่องอุดมการณ์ประวัติศาสตร์และการทวงคืนรัฐปัตตานีกลับคืน ระยะเวลาไม่ถึงสองปีฟารีเป็นหนึ่งในคนสำคัญของกลุ่มผู้ก่อความรุนแรงแต่ฟารีเริ่มไม่แน่ใจกับสิ่งที่ทำว่าเพื่อแผ่นดินที่ตัวเองอยู่หรือไม่เพราะทุกครั้งที่ก่อความรุนแรงจะมีชาวบ้านได้รับผลกระทบด้วยเสมอ วันนี้ฟารีอายุ26ปีแล้วและเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปฟารีอยากมอบตัวแต่ก็กลัวโดนปิดปากถ้าฟารีเลือกอยู่กับกลุ่มก่อความรุนแรงต่อไปอนาคตช่างมืดมนเพราะสุดท้ายฟารีก็ต้องก่อเหตุรุนแรงไปเรื่อยๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ถ้าฟารีเลือกสารภาพกับเจ้าหน้าที่รัฐและกลับใจไม่ไปเดินเส้นทางสายโจรอีกต่อไป ฟารีก็มีโอกาสกลับไปเรียนหนังสือในที่สุดฟารีก็ถูกเจ้าหน้าที่รัฐจับกุมตัวในเหตุการณ์ความรุนแรงที่เขามีส่วนร่วมฟารีถูกเจ้าหน้าที่รัฐจับกุมและเลือกจะสารภาพอย่างหมดใจถึงสิ่งที่เขาทำไม่ดีมาตลอด10ปีเด็กนุ่ไวัย26ปีได้สัมผัสถึงพระเจ้าเป็นครั้งแรก ในอดีตช่วงก่อนปี2,547มีเยาวชนไทยหลายคนที่หลงผิดและเข้าไปมีส่วนร่วมในเหตุการณ์ความรุนแรงปลายปี2,549ถึง2,550เจ้าหน้าที่รัฐใช้หลักการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้และให้โอกาสโจนกลับใจเริ่มต้นใหม่ในชีวิตอีกครั้งวันนี้ฟารีเป็นคนหนึ่ง ที่ฝันให้แผ่นดินปลายด้ามกวานที่เขาอยู่กลับมาสงบสุขอีกครั้งเด็กหนุ่มขอทดแทนแผ่นดินที่อยู่ด้วยการนำประสบการณ์ที่หลงผิดบอกเล่าให้น้องๆที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้เด็กหนุ่มหวังว่าน้องๆจะไม่หลงผิดเข้าไปเดินในเส้นทางสายโจรเหมือนเขาแต่ถ้าหลงทางเข้าไปก็อยากให้กลับใจเหมือนกับเส้นทางที่ฟารีได้เลือกแล้วในวันนี้